สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องมาบอกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะซื้อเครื่องตัดหญ้าในลักษณะนี้นะครับ อันเล็กๆนะฮะผมซื้อมาจากเพจราคา 799 บาท ไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งอีก100เป็น 800 บาทนะฮะทีแรกก็นึกว่าจะใช้ดีก็ ผลปรากฏว่าแรงไม่มีแบตเตอรี่ให้มาก้อนเดียว ตัดประมาณได้ไม่ถึง 10 นาทีได้ไม่เท่าไหร่นะฮะก็แบตหมดแล้ว แล้วก็ใช้คือพูดง่ายๆว่า ถ้าใครผ่านมาจะซื้อก็แนะนำว่าให้ข้ามไปได้เลยนะครับ อย่าไปซื้อนะครับ นะฮะเพราะว่าซื้อมาแล้วไม่คุ้มค่านะครับ เอามาไว้เป็นของเล่นได้ครับ ดูจะลองตัดให้ดูนะฮะว่ามันใช้ไม่ได้ยังไงครับ ดูนะครับจะลองตัดให้ดูนะฮะเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยนะครับ เจอหญ้าเข้าไปนิดเดียวนิดหน่อยนะ นี่ก็หยุดแล้วนะครับตัดแทบ เนี่ยเจอหญ้าเข้าไปแค่นี้นะครับ หยุดเลย นะฮะ ไม่มีแรงหมดละแบตหมดนะหมดแรงหมดแบตหมดหมดละ นะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าถ้าหากว่าไปเจอเครื่องตัดหญ้าในลักษณะนี้นะครับ ก็อย่าซื้อนะฮะ ในราคา 799 799 เสียดายเปล่าๆนะครับเสียดายของเปล่าๆ799 บาท รวมค่าส่งก็899ก็คือ900นั่นแหละนะซื้อถ้าซื้อก็ควรที่จะซื้อ คุณภาพราคาคุณภาพสูงๆกว่านี้ไปเลยนะครับ ไม่งั้นก็เราจะมานั่งเสียดายเปล่าๆเอาไว้เล่นได้นะฮะเอาไว้ตัดเล่นตัดอะไรได้ แต่แรงไม่มีนะครับ แป๊บเดียวแบตหมดแรงก็ไม่มี ก็ซื้อมาจากเพจเพจหนึ่งนะครับ ไม่อยากให้เสียตังค์นะฮะเหมือนผมซื้อมาก็เสียตังค์แล้วก็ไม่คุ้มค่านะฮะรอก็นานหลายวันไม่คุ้มค่าเลยนะครับ ก็ใครจะซื้อก็ชั่งใจไว้ให้ดีนะครับสำหรับ เลื่อย เครื่องตัดหญ้าแบบนี้เครื่องตัดหญ้าแบบชนิดเล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะครับ ควรที่จะซื้อใน ให้วัดดีๆ แล้วก็ซื้อจากเพจที่เชื่อถือได้นะครับ ส่วนเพจที่ผมซื้อนั้นเพจไหนนั้นก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการซื้อของจากเพจนะฮะ ก็สวัสดีครับ